เวลาคุณตัดสินใจกับเรื่องอะไรเนี่ย อะไรที่มันไม่เกี่ยวกับเป้าหมายของคุณ คุณจะตัดออกง่าย ตัดสินใจนี่มาจาก decidere แปลว่าตัดสิ่งที่ไม่เกี่ยวออก เหมือนคนที่คบสถานะไม่ชัดเจนคบไปเรื่อยๆคบไปเรื่อยๆเพราะอะไร เพราะเขายังไม่ตัดสินใจ <laughs> เขาตัดสินใจเป็นไง โอ้โห ตัดสินใจเนี่ยมันใช้หัวใจตัดสินคนไทยออกแบบคำนี้ได้ perfect ที่สุดเลย แปลว่าถ้าคุณตัดสินใจว่าคุณจะเอาผู้ชายที่รักจริงหวังแต่ง ผู้ชายที่มีคุณสมบัติมาจริง ต้องการความสัมพันธ์ในระยะยาวตรงตามมาตรฐานของคุณเอง 1 2 3 4 ตัดสินใจจะเอาแบบนี้ ผู้ชายคนไหนหลงเข้ามาคบกันไปแล้วมันไม่ตรงกับ list นี้ ไม่ตรงกับเป้าหมายนี้ ฉันตัดออกจำประโยคนี้ตลอดชีวิต โชคชะตาของคุณ จะเปลี่ยนไปทันทีที่คุณตัดสินใจ